สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาหาฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนนะคะ ก่อนรับบำนาญนะคะ ตามที่สมาชิกได้ดูคลิปเกี่ยวกับเงินบำนาญชราภาพแล้วนะคะ และแต่ละท่านก็จะมีคำถามเกี่ยวกับฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนนะคะ ซึ่งแต่ละท่านจะมีฐานค่าจ้างไม่เท่ากันโดยเฉพาะ ผู้ประกันตนที่รับค่าจ้างเป็นรายวันนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำการหาฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนก่อนรับบำนาญนะคะ ในระบบผู้ประกันตนในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะสำหรับท่านที่รู้แล้วก็สามารถเปิดผ่านคลิปนี้ได้นะคะ โดยโปรแกรมที่ใช้เราก็จะใช้ระบบฐานข้อมูลผู้ประกันตนในเว็บไซต์ของประกันสังคมนะคะ และก็ใช้โปรแกรม Excel นะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับท่านที่ไม่เคยสมัครเข้าสู่ระบบผู้ประกันตนผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาทบทวนการสมัครในเบื้องต้นนะคะ ในการสมัครนะคะ เราเข้าเว็บไซต์ของประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่ระบบผู้ประกันตนนะคะ คลิกเข้าไปก็จะมี ช่องการสมัครสมาชิกให้คลิกการสมัครสมาชิกนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีนโยบายหรือข้อตกลงเกี่ยวกับการคุ้มครองสิทธิข้อมูลส่วนบุคคลของสำนักงานประกันสังคมนะคะ เราก็คลิกฉันยอมรับข้อตกลงแล้วคลิกถัดไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีให้กรอกหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเบอร์โทรรหัสผ่านนะคะ แล้วก็คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุลวันเกิดอีเมล เรากรอกให้ครบถ้วนนะคะ เราคลิกถัดไปนะคะสำคัญโดยเฉพาะเบอร์โทรกับอีเมลนะคะ เผื่อลืมรหัสผ่านนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เราคลิก เพื่อขอรับ โอ ที พี เราคลิกไปนะคะ ก็จะส่ง อาจจะส่งผ่านอีเมลหรือเบอร์โทรตามที่เราเลือกนะคะ เมื่อเรา ได้ โอ ที พี เสร็จนะคะ เราก็กรอกรหัส โอ ที พี แล้วก็คลิกยืนยันหลังจากนั้นก็สิ้นสุดการสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบผู้ประกันตนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาตรวจสอบค่าจ้างผ่านเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ เราก็เข้าสู่ระบบผู้ประกันตนนะคะ ใส่รหัสผู้ใช้งานรหัสผ่านตามที่เราสมัคร คลิกเข้าสู่ระบบนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการตรวจสอบข้อมูลผู้ประกันตน ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีข้อมูลการส่งเงินสมทบตรงนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไป เราก็จะไปเจอหน้าของการตรวจสอบฐานค่าจ้างหน้านี้นะคะ ซึ่งเราจะใช้ข้อมูลในหน้านี้ละค่ะในการคำนวณฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่ ระบบฐานข้อมูลผู้ประกันตนนะคะ แล้วก็โปรแกรม Excel นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาอยู่หน้าข้อมูลการส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนนะคะ อันนี้จะเป็นฐานค่าจ้างของพนักงาน ที่รับค่าจ้างเป็นรายวันนะคะ ซึ่งแต่ละเดือนจะสังเกตดูนะคะว่าฐานค่าจ้าง แต่ละเดือนจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับวันที่ทำงานในแต่ละเดือนด้วยนะคะ เมื่อเราเข้าหน้านี้ตรวจสอบฐานค่าจ้างแล้ว เดี๋ยวเราจะไปโปรแกรม Excel นะคะ เราก็ไปเสิร์ชหาโปรแกรม Excel นะคะ เป็นไอคอนสีเขียวแบบนี้นะคะ เราคลิกเข้าไป เราคลิกเข้าไปใน สมุดงานเปล่านะคะ สำหรับใครที่ใช้โปรแกรม Excel แล้วนะคะ เป็นแล้วก็ดูผ่านๆได้นะคะ พอเราเข้าสู่ Excel แล้วนะคะ เราจะไปหน้าต่างของ เอ่อระบบข้อมูลผู้ประกันตนเมื่อกี้นี้นะคะ ให้เราไป Copy เลยค่ะ เข้าไปคลุมดำที่งวดการส่งเงินสมทบจนถึง นี่นะคะ แต่ว่าจะก๊อปได้ปีต่อปีนะคะ เราก็ Copy นะคะ แล้วก็มาเปิดหน้า Excel เมื่อกี้นี้ เราจะใช้คอลัมน์ที่ B นะคะ คลิก วางเลยค่ะ เราก็ขยายหน้าต่างนี้นะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่ลำดับ ตรงนี้ เพื่อเป็นงวดนะคะ งวดของการนำส่งเราจะได้รู้ว่า เราก๊อปมาแล้วกี่เดือนนะคะ อันนี้เราอาจจะยังไม่ต้องจัดรูปแบบก็ได้นะคะ อ่าเราก็ก๊อปเสร็จ เราก็ลาก เนี่ยค่ะ คลุมดำหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ลากลงมาให้ครบที่หกสิบนะคะ เพราะเราต้องการดูหกสิบเดือนเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็กลับไปหน้าต่างของข้อมูลผู้ประกันตนนะคะ เราได้ปีสองห้าหกสี่แล้วเราจะไปปีสองห้าหกสามเราจะย้อนขึ้นนะคะ เราก็ไปเลือกปีสองห้าหกสาม อ่าเมื่อเราเลือกปีสองห้าหกสามนะคะ เราไม่ต้อง Copy ที่งวดแล้วนะคะ เรา Copy ที่ เป็นงวดที่สองห้าหกสามหนึ่งสองนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่าง คลิก Copy นะคะ แล้วก็ไปที่ Excel คลิกวางนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ หกสิบ งวดนะคะ เมื่อเรา Copy เสร็จถ้ามันเกินเราก็ลบออกเลยนะคะ เราต้องการแค่ หกสิบ เดือนล่าสุด หลังจากได้เงินค่าจ้าง หกสิบ เดือนล่าสุดแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้สูตร Excel คำนวณหาง่ายๆนะคะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับพิมพ์คำว่า A V ให้ขึ้นคำว่า average ก็คือตัวที่สองตัวนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วเราก็ไปคลุมดำที่ ดี สอง ก็คือตรงนี้ ลากลงมานะคะ จนถึง หกสิบ เดือนก็คือตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่เมนูนี้ละค่ะ ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิด แล้วคลิก Enter เราก็จะได้ฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนล่าสุดของผู้ประกันตนแล้วนะคะ แล้วเราค่อยนำฐานค่าจ้างนี้ไปคูณกับอัตราเงินว่างงานนะคะสำหรับพนักงานรายเดือนถ้ามีฐานค่าจ้างเฉลี่ยที่ แปดพัน บาทนะคะ โดยส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้เราก็สามารถไปดูคลิปนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดในกรณีที่ฐานค่าจ้าง หกสิบ เดือนล่าสุดอยู่ที่ แปดพัน นะคะ จะได้อัตราเงินว่างงานเท่าไหร่นะคะ สามารถดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะสำหรับพนักงานที่รับค่าจ้างรายวันและต้องการรู้อัตราเงินบำนาญที่จะได้รับต่อเดือนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นการคำนวณเงินค่าจ้าง หกสิบ เดือนล่าสุดก่อนรับบำนาญนะคะ มีวิธีการหาประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการรู้เงินค่าจ้าง หกสิบ เดือนล่าสุดว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ